สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ วันนี้ผมไปเทฮันครับ싸왓디농장ครับ วันนี้ผมกำลังไปเทฮันครับที่โน่น
1km 앞 원북 2원 방면으로 우회전입니다.
คนไทยอยู่ครับ เขามาจากโคราชยังไม่แน่ครับแต่อยู่ที่เกาหลีประมาณ20 ปี ครับ
한국말 잘하셔?
คนพูดภาษาไทยพูดภาษาเกาหลีก็ได้ครับเก่งครับ เขานิสัยดีมากๆครับเขาบอกว่าวันนี้เขา สอนให้ผมครับ ทำอาหารไทยครับสอนให้ผม
500m 앞 원북 2원 방면으로 우회전입니다.
ทำอาหารไทยครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขา ทำผมเรียนครับ ผมขับรถครับ ที่นี่싸왓디농장ครับผมถึงแล้วครับ อันนี้ชนบทครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ผมยินดีมากๆครับยินดีมากๆ
คุณพ่อเกาหลีก็ทำ
ผมทำครับผมทำ
<laughs> เก่งไหม
<laughs>
ในขอบคุณค่ะ
นี่สวนสวัสดีครับ อันนี้เขาปลูก ผักเยอะๆครับอันนี้ผักบุ้งครับ เยอะมากๆครับเขาปลูกแล้วก็ขายลูกค้าแมงลักครับแมงลักพริกไทยครับอันนี้พริกไทยครับทั้งหมดโอ้เยอะเยอะเยอะมากๆครับอันนี้เฮาส์ใหญ่มากๆ
아, 먹는 만큼 한 이만큼 한 우리가 6명 정도 먹고.
ผมก็ทำหน้าครับที่บ้าน
예, ค่ะ
มุงเดียว
ถอนเลยนะคะเป็นทั้งต้นเลยค่ะถอนมาทั้งต้นเพื่อคุณพ่อเกาหลี
เขา ปลูกกระเทียมครับ 이 집도 옛날 마늘 농사 다 했어요.
ค่ะ
กระเทียมครับ ใส่ครกครับ ผักบุ้งครับล้างผักบุ้งครับ
ขนาดนี้ค่ะ
ครับครับ
ขนาดนี้หั่นแล้วก็ใส่ตะกร้าเลยค่ะ
วันนี้ผมแม่บ้านครับ <laughs> ผักชีก็ปลูก
เก่งเก่งมาก
เก่งมาก
ล้างเก่งค่ะ
เก่งมาก
ล้างเก่งมากๆค่ะ
อันนี้ดีมากๆครับ
ตำกระเทียมก็เก่งมากค่ะการทำกระเทียมเจียวด้วย
รับผักชี วันนี้ก็ทำกระเทียมเจียวด้วยครับ
ทำกระเทียมเจียว ค่ะ คุณพ่อทำเกาหลีทำกระเทียมเจียวได้ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนผมไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> ที่บ้าน
แต่วันนี้ต้องสำเร็จถ้าไม่เสร็จ ตีนะคะ
ครับครับวันนี้พยายามครับ
วันนี้
นี่ผมเรียนครับก๋วยเตี๋ยวครับ
รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะถึงจะใส่กระดูกหมูไม่งั้นมันจะเหม็นคาวค่ะ
ครับครับ
คุณพ่อเกาหลี
ครับ
ใส่กระเทียมต้องใส่กระเทียมด้วย
ต้องใส่กระเทียม
กระเทียมแล้วก็เดี๋ยวทำกระเทียมเจียวด้วยนะคะ
ครับครับครับ
ตอนนี้กระเทียมเนี่ย ไม่
ทั้งหมดใส่ครับ
ค่ะใส่หมดเลยค่ะ
ใส่เยอะใส่หมดตอนนี้ครับ
ใส่หมดเลยค่ะ
엄청 많이 들어가네.
ใส่เกลือนิดหน่อยอย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอดียังไงก็เติมได้
น้ำตาลคือ1ช้อนครับ
2 ช้อนก็ได้3 ช้อนก็ได้
안 나와.
เดี๋ยวนี้อาหารไทยหากินง่ายค่ะสมัยดิฉันที่มาตอน20 ปีที่แล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเค็มเค็มเค็ม
อ่า 20 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับ
ค่ะใส่เลยค่ะ
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวครับ
5 คน 1 2 3 4 5ก็
หนึ่งสอง สามสี่ หก
อันนี้ขนาดนี้
ขนาดนี้ครับ
ค่ะ
แช่น้ำครับแช่น้ำครับ
국수에다가
불이 왜 약한가? ผมคิดว่ากระเทียมเจียวเสร็จแล้วครับอันนี้พอ
ฉันแอบใส่เกลือ
อ่าแอบ ใส่กระโหลกแต่เข้มครับ
เค็มมากค่ะขนาด
ทำไมแอบใส่กระโหลกทำไม
เพราะว่าดิฉันคิดว่ามันอาจจะจืด
อ่าอาจจะ
ก็เลย แอบเติมเกลือนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะเติมมากไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นฟองของกระดูกอะค่ะ
อ่าอันนี้ก็กินไม่ได้ครับ
คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ เกาหลี
ครับ
ลวก เดี๋ยว
ลูกอะไรลูกอะไรครับ
ลวกเนื้อค่ะลวกเนื้อ
เนื้อ อันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้ลวกเท่านั้น
ลว กเลยค่ะ ลวกทั้งหมดใส่ในนี้ค่ะ
ครับ นี่ลวกครับ
ใส่แล้วก็ ลวกให้สุกค่ะ
ใส่เส้นเล็กอันนี้เส้นเล็กครับ แบงบอมแบงครับ
น่ากินมากค่ะคุณพ่อเกาหลีเก่งมากๆค่ะ
น่ากินมากๆอันนี้กระดูกหมูอันนี้ทิ้งครับทิ้ง
กระดูกหมูเอาไม่ทิ้งค่ะดิฉันกินได้ค่ะ
วันนี้กินครับกิน
이거 보여?
안 보여.
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาจิกะอันนี้
เยอะมากๆครับ
พ่อค้าใจดีให้เส้นเยอะมากค่ะ
ใจดี
พ่อค้าใจดี
장아찌 다 만들었거든요.
วันนี้ภรรยาเป็นลูกค้าครับ วันนี้ผักบุ้งครับวันนี้เสือผักบุ้ง คิดถึงตอนนี้คิดถึงอะไร
ทุเรียนค่ะ
ที่สุด ผมก็คิดถึงทุเรียนมากๆแต่ลูกชายลูกสาวไม่ชอบ
ไม่กินทุเรียนค่ะ
หนีไป
นี้เลยค่ะ
กลิ่น
ไม่ชอบกินทุเรียน
ครูผมทั้งหมดชอบทุเรียนครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรมากๆครับ
โอเค
ถ้าลูกชายตอนนี้เรียนภาษาไทย
ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อยแต่เขาอยากไป
พูดได้นิด
มหาวิทยาลัย
ที่ปูซาน
ปูซานวันนี้ดีใจมากๆครับตอนนี้มากๆครับ
เรียนภาษาไทยค่ะ ลูกชายดิฉันชอบโค้กใส่น้ำแข็งที่เมืองไทยค่ะ ใส่ถุง
ใส่ถุง
โค้กใส่ถุง
โคกใส่ถุง คิดถึง
คิดถึงโค้กใส่ถุงถึงโค้กใส่ถุง
มัน เกาหลีไม่มีครับ
ตอนนี้ก็อยากกินอยากกินป่ะอยากกินโค้กใส่ถุงไหม อยากกินมาก
ในอนาคต เจอกันสระบุรีครับ ไม่รวยครับ
ๆ
อันนี้เรียน
아 이거 뭐요? 아니 아니 아니야.
สมมติของขวัญเล็กๆครับ
어, 커피도 타줘서 고마워서 그러지.
그래서 앉아도 돼요.
ขยัน저 뭐야 ขยัน저뭐야 유튜버
아, 참 많이 힘들었는데
เขาบอกว่า
여기 와서
อย่าเรียนหนังสือครับ
ไม่ต้องขยันเรียนหนังสือแม่อยู่ที่เมืองไทยขยันเรียนหนังสือมากๆแต่มาที่นี่มาเป็นชาวสวน
เรียนจบ
ภาษา
ศรีนครินทร์ครับเรียนจบศรีนครินทร์เก่งมาก ศรีนครินทร์ตกใจมากๆครับตกใจ
ตกใจมากๆเพื่อนดิฉันมาเที่ยวที่นี่บอกว่าที่มหาวิทยาลัยให้มาเอาปริญญาบัตรคืน
ตกใจมากๆเรียนเก่งมากครับ
เรียนไม่เก่งค่ะ
ครับโชคดีมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณ
โชคดีมากๆคร
ค่ะค่ะสัวัสดีค่ะ
บ ที่นี่ทะเลครับ ผมก็ไม่เคยมาที่นี่ครับครั้งแรกครับอ๋อสวยมากๆครับ ทรายเยอะๆครับภูเขาเป็นภูเขาครับ ทุกคนผมมาทะเลครับ ทะเลสวยมากๆครับ กว้าง กว้างแล้วก็สวยสวยครับ ผมก็ครั้งแรกครับ สวยมากครับทะเล